จริงๆแล้วการที่เราเข้ามาออกกำลังกายเนี่ยครับ
ค่ะ
เรามาต่อยมวยในในรูปแบบของการเอ็กซ์ไซส์เนี่ยมันจะแตกต่างกับมวยอาชีพครับ
ค่ะ
การชกมวยเนี่ยมันจะมีการที่ใช้พลังเยอะ มันทำให้เราเหงื่อออกเยอะทำให้เราสามารถน้ำหนักได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าแรกๆมาจริงๆแล้วมันก็อาจจะปวดเนื้อปวดปวดตัวหน่อยเพราะว่ามันมันมันได้
มีปวดเออปวด อา ค่ะ
ออกกำลังกายในส่วนที่บางบางส่วนที่เราไม่เคยออก ทีนึงก็ได้เอาเลย โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่มีมายาวนานนะคะของประเทศไทย นั่นก็คือธุรกิจมวยไทยนั่นเองค่ะ แต่ที่น่าตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นไฟเวทคนที่ ยี่สิบหก นั่นก็คือคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนะคะ
ได้ครับได้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีมวยนะคะ พร้อมที่จะชก <laughs> ไม่ใช่ค่ะ พร้อมที่จะพูดคุยกับคุณหนึ่งแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าคุณหนึ่งเนี่ยก็คือเคยต่อยมาหลายเวทีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีในประเทศไทย หรือว่าเวทีนานาชาตินะคะ
ครับ
แล้วอะไรอะคะเป็นจุดที่ทำให้คุณหนึ่งน่ะผันตัวมาเป็นครูสอนมวยคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเราไม่ได้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็นเปิดยิมหรือว่าเป็นครูสอนมวยตอนแรกเราหลังจากเลิกชกมวยไปก็ทำหลายๆอาชีพสุดท้ายมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หัวหน้าค่ายเพชรยินดีคือเสนาคุณวิรัตวชิรรัตนวงศ์เนี่ยอยากให้เราไปดูมวยสากลของทีมงานเพชรยินดีก็เริ่มไปเข้าไปดูแลนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราได้ได้ได้เข้าไปไปสอนเด็กนักมวยแล้วก็เริ่มมีความคิดที่อยากจะเปิดยิมก็เริ่มมาเปิดยิมที่นี่
อืมก็คือจุดเริ่มต้นก็คือเกิดจากความชอบและความรักนะคะก็เลยทำให้คุณหนึ่งเนี่ยมาเป็นครูสอนมวยและเปิดยิมมวยนั่นเองนะคะแล้วส่วนใหญ่แล้วค่ะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการหรือมาต่อยมวยอะค่ะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะคุณหนึ่ง
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็หลากหลายนะครับ
ค่ะ
มีทั้งคนทั่วไปมีว่าทั้งเด็กทั้งผู้หญิงหรือว่าคนที่สูงอายุก็ออกกำลังกายกันก็มีแต่ที่ยิมเราเนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะมีมีมวยอาชีพที่เป็นที่ชกจริงๆที่เป็นมวยสากลอาชีพจริงๆก็มีอยู่เยอะก็เลยก็เลย
อืม
ผสมผสานกันไป
ผสมอ๋อค่ะก็จะมีทั้งมวยที่อ่าที่มาเข้ามาเป็นอาชีพนะคะแล้วก็ออกกำลังกายด้วยอย่างที่คุณหนึ่งบอกเนาะในเรื่องของ
ออก อ่าแล้วก็ออกกำลังกาย
Trend ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะแล้วอ่าแสดงว่าธุรกิจเนี่ยยังมีโอกาสที่จะพัฒนาและต่อยอดไปได้อีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ครับมันก็มีโอกาสไปหลายๆอย่างนะ
ค่ะ
อ่ามันก็มีโอกาสที่เราจะไป ทำให้ ยิมเราทันสมัยขึ้นอย่างเช่นตอนนี้เรายังไม่ติดแอร์เลยเอาต่อไปอาจจะถ้าเราได้มีฐานลูกค้าที่มั่นคงขึ้นเราก็น่าจะติดแอร์ได้
ค่ะ อา ติดแอร์อืม
เพื่อให้ลูกค้าได้เย็นหน่อยสบายหน่อยแต่บางคนไม่ชอบจริงๆแล้วเริ่มต้นมาเราก็เคยคุยกันว่าหรือเราจะให้ยิมเราติดแอร์แต่ว่าลูกค้าทุกคนก็หลายๆคนนะไม่ทุกคนหลายๆคนว่าถ้าไม่ติดแอร์มันก็จะร้อนหน่อยมันก็จะทำให้ออกกำลังกายได้ขาเหงื่อออกได้
อา อืม ค่ะ อืม อืม อืมเหงื่อออกเยอะอืม
burn หน่อยก็
ได้ burn ใช่ไหม
ก็แล้วแต่หลากหลายแต่ก็ต่อยอดไปอาจจะทำให้เราสร้างมวยที่เราสอนเป็นมืออาชีพที่ชกจริงๆเนี่ยไปเป็นแชมป์โลกไปมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็ก็รอดูต่อไป
ได้ค่ะแล้วอย่างงี้คู่แข่งก็ต้องเยอะใช่ไหมคะคุณหนึ่งคู่แข่ง
จริงๆที่คู่แข่งก็มีเปิดยิมในการออกกำลังกายแบบนี้ก็เยอะนะครับแต่ของเราเนี่ยมันจะแตกต่างตรงที่ว่ายิมเรามีมวยอาชีพด้วยมีมวยอาชีพที่จะไปไปไปต่อยด้วยแล้วก็ครูที่สอนมวยในยิมเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนักมวยจริงๆที่ยังชกอยู่หมดจากการชกมาไม่ก็ช่วยสอนอะไรทำนองนี้ครับมันก็ทำให้มันได้จากความจริงมากกว่าเป็นเรียวมากกว่า
อืม อืมก็คือได้จากครูสอนที่แบบประกบชิดกับตัวนักมวยเองเลยอะไรเองซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นี่นะคะที่ศักดิ์สกุลยิมนะคะที่แตกต่างจากที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ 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 เรามีแชมป์โลกอยู่สองคนด้วยแล้วก็ปกติแล้วแชมป์โลกสองคนนี้ก็สอนช่วยสอนด้วย
อ๋อ โอ้โฮเราก็ได้ใกล้ชิดกับแชมป์โลกเข้าไปอีกด้วยนะคะอืมดีมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะแล้วอ่าหนูมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งค่ะคุณหนึ่งเมื่อตอนเด็กๆเนาะก็พ่อก็จะเปิดมวยไทยเจ็ดสีนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายเวทีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเวที
ใช่เรียกแชมป์โลก
เค วัน Kickboxing หรือไทยไฟท์นะคะแต่ละเวทีอะค่ะมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
มันก็จะแตกต่างกันไปครับในรูปแบบการแข่งขันแตกต่างกันไปมันก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเหมือนกับว่าพัฒนากันไปแต่ละรูปแบบไปเรื่อยๆเอาอย่างนู้นมาผสมอย่างนี้เอาอย่างนี้มาผสมอย่างนู้นอย่างเช่นมวยไทยก็มันมีมวยไทยล้วนๆห้ายกก็มีปัจจุบันนี้มีมวยไทยสามยกก็มีคิกบ็อกซิ่งก็จะตัดอาวุธบางอย่างของมวยไทยออกไปอย่างเช่นศอกอย่างเช่นอะไรพวกนี้ตัดออกไป
อืม
อ่า เอ็ม เอ็ม เอ ก็มีหรือว่า ยู เอฟ ซี ก็มีมันก็ทำให้หลากหลายขึ้นจุดที่ทำให้คนสนใจต่างๆกันไปมันก็แล้วแต่คนจะชอบแบบไหนก็ก็มีหลายแบบครับมีหลายแบบ
อืม อ๋อก็มีหลายแบบให้เลือกกันใช่ไหมคะอย่างมีหลายเวทีอย่างงี้มันก็สามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับธุรกิจมวยได้ด้วยใช่ไหมคะถ้าเป็น
ใช่ ก็ก็มีมีส่วนครับมีส่วนมีส่วนมีส่วนแต่มันก็มีบางอย่างที่ในในมวยไทยที่ยิมประเทศเราที่เราส่งเสริมเนี่ยมันยังไม่แพร่หลายอย่างเช่นอ่า เอ็ม เอ็ม เอ ที่มันมีผสมผสานเอากับการต่อสู้ที่อยู่บนพื้นเอามาผสมผสานกับการชกมวยบนบนบนเวทีมันก็ยืนต่อยกับนั่งต่อยนอนต่อยมันไม่เหมือนกันทีนี้มันก็เมืองไทยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ก็เริ่มเข้ามาแล้วมันก็เริ่มเข้ามาแล้วต่อไปไม่แน่อนาคตก็อาจจะมีรูปแบบแบบนี้เข้ามาอีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจนะคะพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจอยากจะเรียนมวยไทยแล้วแต่ด้วยความร่างน้อยของหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงร่างน้อยใช่ไหมคะแต่กลัวเรียนแล้วเราจะรู้สึกแบบเจ็บปวดไหมช้ำหรือเปล่าหรือหรือไม่ก็คิดในใจว่าเฮ้ยฉันจะไหวไหมจะหายใจทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอยากจะให้คุณหนึ่งอะค่ะฝากกับเพื่อนๆทางช่องอะค่ะว่าถ้าเขามีความคิดแบบหนูเนี่ยการที่จะมาต่อยมวยเนี่ยมีข้อดีอย่างไรคะมันจะเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วการที่เราเข้ามาออกกำลังกายเนี่ยครับเรามาต่อยมวยในในรูปแบบของการเอ็กซ์ไซส์เนี่ยมันจะแตกต่างกับมวยอาชีพครับไม่เจ็บหรอกครับมันจะได้ถ้าคนที่เคยฝึกมวยมาจะรู้ว่า
ค่ะ
การชกมวยเนี่ยมันจะมีการที่ใช้พลังเยอะมันทำให้เราเหงื่อออกเยอะทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้แล้วก็ไม่เจ็บหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปต่อยกับใครมันไม่เหมือนมวยอาชีพจริงๆแต่ว่าแรกๆมาจริงๆแล้วมันก็อาจจะปวดเนื้อปวดปวดตัวหน่อยเพราะว่ามันมันมันได้
มีปวดเออปวด อาค่ะ
ออกกำลังกายในส่วนที่บางบางส่วนที่เราไม่เคยออกมันทำให้เราเมื่อยธรรมดา
อืม สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้คุณหนึ่งอะค่ะฝากนะคะช่องทางเผื่อมีใครที่สนใจแบบหนูเนี่ยอยากจะมาเรียนต่อยมวยที่สาสกุลยิมอะค่ะว่ามีช่องทางในการติดต่อช่องทางไหนบ้าง
ครับโดยโดยหลักๆก็มีเพจทาง Facebook นะครับเพจเพจสาสกุล Boxing Gym
ค่ะ
แล้วก็จะมีทางทาง Facebook ของครูก็คือฉัตรชัยสาสกุล
แล้วนิดนึงค่ะคุณหนึ่งพอจะมีโปรโมชั่นให้กับแฟนคลับ NBU Channel บ้างไหมคะ
ก็ เราจะลดได้ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทเลยเหรอ
ต่อหนึ่งเดือนนะครับต่อหนึ่งเดือนห้าร้อยบาทครับ
ต่อหนึ่งเดือนนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็ให้กดไลค์นะคะแล้วก็แคปหน้าจอนะคะนำมาเป็นส่วนลดนะคะห้าร้อยบาทที่สาสกุลยิมที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาพูดคุยกับครูหนึ่งนะคะ
ครับผม
ต้องขอพระคุณขอบคุณครูหนึ่งมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะในเรื่องของมวยไทยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้ทั้งเหงื่อและสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าศิลปะมวยไทยเนี่ยไม่ใช่แค่กีฬาการต่อสู้อย่างเดียวแต่ยังเป็นสินค้าวัฒนธรรมนะคะที่แตกลายสู่ธุรกิจสามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะช่อง NBU Channel นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ